สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เราพามารับชมกับบ้านพื้นที่กว้างบรรยากาศดีๆอีกแล้วนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินโฉนดค่ะ เนื้อที่ หนึ่งไร่อยู่ที่บ้านใหม่ วังปลาจืด อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งบนพื้นที่นี้นะคะ นอกจากจะมีบริเวณกว้างๆถึงหนึ่งไร่แล้วนะคะ ยังมีบ้านสำหรับพักอาศัยให้ด้วย หนึ่งหลังนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวและ หนึ่งห้องรับแขก นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำนอกครัวบ้านนะคะ ให้ด้วยค่ะทุกท่าน แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ ตู้เย็น เตา เตาไฟฟ้านะคะ เตาแก๊สให้หมดเลยค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ เตียงนอนก็ให้ค่ะทุกท่าน ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ สองล้านแปดแสนบาทค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ท่านใดสนใจซื้อไว้นะคะ ไม่ว่าจะเก็บไว้เก็งกำไรหรือทำเป็นบ้านพักต่างอากาศบ้านสำหรับพักอาศัยหรือปล่อยเช่าก็ตามนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เรามีเบอร์ติดต่อเจ้าของบ้านนะคะ ใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยค่ะ รวมถึงรายละเอียดต่างๆด้วยนะคะ สนใจยังไงนัดหมายไปชมแปลงจริงพื้นที่จริงบรรยากาศจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ JK โน ก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ